สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวณแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่แปลงสาธิตการเกษตรในรอบปีที่ผ่านมาและโครงการตามพระราชดำริต่างๆอาทิการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่กรมส่งเสริมการเกษตรดูแลนำเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้าไปปลูกที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนจังหวัดนครนายก ได้ผลผลิต หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม มีแผนจัดการผลผลิต สาม ส่วนคือมอบให้สมาชิกไว้เพาะปลูกกระจายพันธุ์ข้าวให้เครือข่ายและจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ด้านการบริหารจัดการน้ำมีกรมชลประทานดูแลจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนมีเขื่อนขุนด่านปราการชนเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำคัญ ส่วนการจัดสรรน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองโบดอ่างเก็บน้ำห้วยปรือและอ่างเก็บน้ำทรายทองขณะนี้มีน้ำเพียงพอใช้ในทุกกิจกรรม ด้านการดำเนินโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริของกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามีเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดจันทบุรีช่วยแนะนำเรื่องการตัดแต่งทรงพุ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อให้การติดดอกออกผลมีประสิทธิภาพผลผลิตที่เก็บได้ส่งจำหน่ายผ่านโครงการรถพุ่มพวงพันธุ์ดีช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวในวันนี้เป็นข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ดปลูกด้วยวิธีหว่านน้ำตมเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงานพบว่าต้นข้าวเจริญเติบโตสม่ำเสมอ ลำต้นและระบบรากแข็งแรง พบแมลงศัตรูพืชเล็กน้อย คาดว่าจะได้ผลผลิต ห้าพัน กิโลกรัม หลังเก็บเกี่ยวแล้ว กรมพัฒนาที่ดินจะช่วยส่งเสริมเรื่องการใช้ปุ๋ยพืชสด เพื่อปรับปรุงบำรุงดินหลังนา ทดลองปลูกสโหนแอฟริกัน เป็นพืชตระกูลถั่วเติบโตได้ดีในพื้นที่ดินเค็ม ดอกและยอดใช้เป็นอาหารได้ ส่วนกรมประมงสนับสนุนการเลี้ยงปลาตะเพียนขาวในนาข้าว ด้วยเป็นปลาประจำถิ่นกินพืชเป็นอาหาร สามารถแปรรูปเป็นปลาส้มเพื่อเพิ่มมูลค่า ด้านกรมวิชาการเกษตรส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรพันธุ์ใหม่สู้โควิด สิบเก้า ได้แก่พันธุ์พิจิตร สี่ขีดสี่ และพันธุ์พิษณุโลก ห้าขีดสี่ ให้ผลผลิตสูง สามารถนำไปผลิตเป็นยาสมุนไพรตามบัญชียาหลักแห่งชาติได้ ส่วนการใช้อากาศยานไร้คนขับทางการเกษตรหรือโดรนในการหว่านพืชบำรุงดินหลังนา เป็นงานวิจัยที่พัฒนาขึ้น ช่วยประหยัดเวลาแม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูง ใช้หว่านปอเทืองหลังฤดูเก็บเกี่ยว
องคมนตรีประชุมหารือความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาระบบ Big Data ของมูลนิธิโครงการหลวง วันนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมหารือความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาที่มีการจัดตั้งศูนย์ความร่วมมือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงภายใต้แผนงานด้านพลังงาน
งานวิจัยและบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่ได้รับทุนสนับสนุนที่ผ่านมา
วิศวกรรมและสิ่งแวดล้อม โดยได้ร่วมพัฒนาด้านเครื่องจักรที่มีความจำเพาะ พัฒนาประสิทธิภาพกระบวนการผลิตและเพิ่มมูลค่าการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมอาทิ การผลิตฟักทองคุณภาพการใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์กำจัดโรคในผักกาดหอมห่อ
มีคุณภาพดี จากโครงการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ฟักทอง เพื่อให้ได้ ปราชญ์ชาวบ้าน
การจัดการมอดเจาะผลกาแฟโดยไม่ใช้สารเคมี
และผู้แทนชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสังคมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
และยังก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่อาทิ เครื่องปั่นตัวอย่างพืชเครื่องกี่ทอเอวกึ่งอัตโนมัติ
ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งที่ประชุมยังมีการกำหนดกรอบความร่วมมืออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการพัฒนาออกแบบงานหัตถกรรมชนเผ่าร่วมสมัยและการวิจัยด้านการตลาดเพื่อยกระดับหัตถกรรมชนเผ่า
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ได้ดำเนินการสนับสนุน ตามแผน
นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตพืชในระบบเกษตรอัจฉริยะการวิจัยด้านแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรในระดับชุมชนการพัฒนาต้นแบบเครื่องจักรกลขนาดเล็กการวิจัยระบบจัดเก็บวิเคราะห์และการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data รวมทั้งการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีในงานหัตถกรรมที่ครบวงจรเพื่อสร้างอาชีพที่มั่นคงควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปหัตถกรรมชนเผ่าให้ยั่งยืน และในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อมอบโล่ที่ระลึกแก่คณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงที่ครบวาระรวมทั้งบุคลากรที่เกษียณอายุ พร้อมกันนี้ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาระบบจัดเก็บวิเคราะห์และการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ของมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆอาทิ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนรวมทั้งมหาวิทยาลัยอีกห้าแห่งเพื่อเตรียมเก็บรวบรวมข้อมูลสำคัญในการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากโครงการหลวงโดยจะมีการจัดเก็บตัวอย่างที่เป็นระบบเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์สูงสุดซึ่งสำนักงานกสทช.ได้สนับสนุนการจัดสร้าง Data Center ที่เป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลที่มีความปลอดภัยและทันสมัยโดยมีเป้าหมายให้เป็นคลังข้อมูลการพัฒนาพื้นที่สูงที่สำคัญของประเทศในอนาคตและเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอกซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาในภาพรวมของประเทศได้ในอนาคต รวมทั้งสนับสนุนการเป็นสถาบันการเรียนรู้โครงการหลวงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้ที่โรงเรียนชิดใจชื่นอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำรงชีพไปมอบแก่นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากอุทกภัย ซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีเกิดน้ำป่าไหลหลากและมีน้ำท่วมขังนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นมามีพื้นที่ประสบภัย เจ็ด อำเภอ เจ็ดสิบสี่ ตำบล สองร้อยแปดสิบสาม หมู่บ้านประชาชนถูกผลกระทบ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ส่วนที่อำเภอบ้านสร้างถูกผลกระทบ หก ตำบล สี่สิบแปด หมู่บ้านประชาชนเดือดร้อนกว่า สองพัน ครัวเรือนโดยมีน้ำท่วมขังบริเวณบ้านพักและเส้นทางคมนาคมมานานกว่าหนึ่งเดือนประชาชนต้องใช้เรือเป็นพาหนะโดยได้รับการสนับสนุนเรือจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สาม ปราจีนบุรีและกองทัพเรือรวม แปดสิบ ลำ ทั้งนี้จังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนมูลนิธิและภาคเอกชนได้ดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วพร้อมกันนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพแก่ประชาชนด้วย
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวสืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม วันนี้ที่ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่นักศึกษาจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสอง คนเพื่อเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยจังหวัดนครปฐมมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สะสม สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนอยู่ระหว่างรักษา หกร้อยสิบห้า คนและเสียชีวิต หกร้อยเจ็ด คน ปัจจุบันดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายทั้งบุคลากรทางการแพทย์ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้ที่มีโรคประจำตัวเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องหญิงตั้งครรภ์ประชาชนทั่วไปและนักเรียนรวม เก้าแสนหกหมื่นห้าพันเก้าสิบสาม คนโดยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดแปดสี่ ของกลุ่มเป้าหมายทั้งจังหวัด
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ